ทำสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้พระเจ้าแนะนำ โคนไม้เรือนว่าง เรือนว่างก็มีเห็นไหม ในห้องของเราก็ได้ เงียบๆ นั่งสบายๆ ไม่ต้องวิ่งไปท้องถ้ำ ชะเงื้อมผาป่าช้า ป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลองฟาง มันดีอยู่นะ แต่ถ้าเรายังละนันทิความเพลินไม่ได้ ไอ้เพื่อนสองเนี่ยมันจะตามเราไปในถ้ำ ตามไปในป่าในเขานั่งอยู่ในถ้ำก็นั่งคิด มีความเพลิน มีนันทิ ตลอดเวลาเลย ปรุงเรื่องโน้น ปรุงเรื่องนี้ ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวก็เรียบร้อย เดี๋ยวก็วิ่งออกจากป่า เพราะฉะนั้น พระเจ้าบอกว่าอุบาลี ใครจะคิดว่าไปอยู่ป่าช้าป่าชัด โดยที่ยังไม่ได้สมาธิ จิตผู้นั้นจะปลิวไปจะจมลง เลยบอกอุบาลีอยู่ในหมู่สงฆ์เถอะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้สมาธินะแล้วเราไปป่าช้าป่าชัดก็เรียบร้อย พระพุทธเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนกระต่าย มันเห็นช้างเล่นน้ำ ลงไปในหนองน้ำมันก็เอางวเอางา ฟาดน้ำเล่นสนุกสนาน กระต่ายเห็นเช่นนั้นก็คิดว่าตัวเองก็คงเล่นได้ กระโดดลงไปตุ้มจมเลย เพราะหนองน้ำมันลึกกระต่ายมันตัวเล็ก กระต่ายก็จะถูกน้ำพัดปลิวไป หรือจับจมลงไปในห้วงน้ำเพราะฉะนั้นการไปอยู่ที่นั่นน่ะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน นั้นมันเป็นตัวตัวเลือกเท่านั้น งั้นเราง่ายๆเจริญมรรคแปด คอยทิ้งอกุศล การพยาบาทเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา คอยละนันทิ คอยตั้งไว้ที่กายคตาสติ แค่นี้ได้แล้ว เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง ผู้ที่ยังอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส แต่ไม่ติดกับรูปเสียงกลิ่นรสทำอย่างไรหนึ่งเราเห็นอาสาทะรูปอร่อยของขันธ์ห้า เห็นอาทินวะ เห็นนิสรณะ อุบายเครื่องออกไปจากขันธ์ห้า เราเอาตัวรอดได้แล้ว เราต้องแตะอันดับแรกให้ได้คือโสดาบันบุคคล ศีลห้าบริบูรณ์ และอย่าหวั่นไหวในพระรัตนตรัย ต้องเชื่อคำศาสดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้โสดาบันนอนมาแล้ว เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ได้เป็นพระอรหันต์แน่นอน